วันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่องราวที่ยังไม่มีข้อพิสูจน์เกี่ยวกับสัตว์ประหลาดใต้ท้องทะเลลึก ที่ถูกค้นพบจากเรือดำน้ำ ยู บี แปดห้า ของเยอรมัน และเรื่องราวมันจะเป็นอย่างไร เราไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ ยู บี แปดห้า เป็นเรือดำน้ำประเภท ยู บี ที่ย่อมาจาก U-Boat ของกองทัพเรือเยอรมัน ระหว่างสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน ปี คศ หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า ถูกสร้างขึ้นที่อู่ต่อเรือ เอ จี วี เซอร์ ในแบรนด์ประเทศเยอรมนี และเข้าประจำการในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน ปี คศ หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด ภายใต้การบัญชาการของกัปตันกุนเตอร์เขา ยู บี แปดห้า มีความยาว ห้าสิบห้าจุดแปดห้า เมตร ความยาวของคาน ห้าสิบจุดแปดศูนย์ เมตร ความเร็ว สิบสามจุดสี่ นอต หรือ ยี่สิบสี่จุดแปด กิโลเมตร ต่อชั่วโมง บรรทุกลูกเรือได้ สาม คน แล้วก็บรรทุกคนได้อีก สามสิบเอ็ด คน ติดอาวุธหลักเป็นตอร์ปิโดขนาด สิบเก้าจุดเจ็ด นิ้ว และปืนบนดาดฟ้าขนาด สามจุดสี่หก นิ้ว ย้อนกลับไปในเดือนเมษายน คศ หนึ่งเก้าหนึ่งแปด ขณะที่เรือลาดตระเวน เอส เอ็ม เอส Cordy Oxys ของอังกฤษกำลังแล่นอยู่ในช่องทางเหนือที่เชื่อมโยงทะเลไอริชกับมหาสมุทรแอตแลนติก จุดที่แคบที่สุดของช่องทางนี้อยู่ห่างออกไป สิบสอง ไมล์ ซึ่งเป็นทางผ่านระหว่างเมือง ออสเตอร์และทางตะวันออกเฉียงใต้ของสกอตแลนด์ เรือลาดตระเวนลำนี้ได้พบเข้ากับเรือดำน้ำ ยู บี แปดห้า ของเยอรมนีลอยอยู่บนผิวน้ำด้วยความบังเอิญ แต่แทนที่เรือทั้งสองลำนี้จะกระหน่ำอาวุธเข้าหากันแบบที่ควรเป็น แต่เสียงปืนจากเรือทั้งสองลำกลับเงียบสงบไม่มีการปะทะกันใดๆ ยิ่งไปกว่านั้นลูกเรือดำน้ำของ ยู บี แปดห้า กลับยืนรอมอบตัวอย่างเป็นระเบียบโดยที่ไม่มีการขัดขืนใดๆทั้งสิ้น การค้นพบเรือดำน้ำ ยู บี แปดห้า สร้างความประหลาดใจให้กับเรือลาดตระเวนของอังกฤษเป็นอย่างมาก เพราะโดยปกติแล้วเรือดำน้ำลำนี้แทบจะไม่โผล่ขึ้นเหนือน้ำเลย ในช่วงกลางวันและแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่ลูกเรือทั้งหมดจะยอมมอบตัวง่ายๆแบบนี้ เจ้าหน้าที่จึงได้นำกัปตันเครกผู้บังคับเรือดำน้ำ ยู บี แปดห้า และลูกเรือบางส่วนมาสอบสวน กัปตันเครกเล่าว่าคืนก่อนที่พวกเขาจะมอบตัว พวกเขาถูกโจมตีโดยสัตว์ประหลาดขนาดใหญ่ในขณะที่เรือดำน้ำ ยู บี แปดห้า กำลังชาร์จแบตอยู่เหนือผิวน้ำ เขาไม่สามารถระบุชนิดสัตว์ที่เห็นได้เนื่องจากไม่เคยเห็นสัตว์ชนิดนี้มาก่อนในชีวิต มันมีดวงตาโตขนาดใหญ่ และมีบางสิ่งที่คล้ายกับเขาอยู่บนหัวของมันอีกด้วย เมื่อมันอ้าปาก แสงดวงจันทร์จะสะท้อนฟันของมันจนสังเกตเห็นได้ชัดเจน โดยสัตว์ประหลาดที่ระบุไม่ได้ตัวนี้พยายามโจมตีเรือของเขา ด้วยการใช้ส่วนหนึ่งของลำตัว กระแทกเรือให้จมลงใต้น้ำ กัปตันเครกที่สั่งลูกเรือยิงอาวุธปืนเข้าใส่ หลังใช้เวลาปะทะกันอยู่สักพักสัตว์ประหลาดตัวนั้นก็ดำน้ำหายตัวไปในที่สุด โชคดีที่ไม่มีลูกเรือคนใดได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตจากการปะทะแต่ทว่า เรือดำน้ำ ยู บี แปดห้า กลับได้รับความเสียหายอย่างรุนแรง ที่เหนือดาดฟ้าและกราบขวาของเรือ จนไม่สามารถนำเรือลงใต้น้ำได้ และเป็นสาเหตุให้เรือลาดตระเวนอังกฤษมาพบในที่สุด แน่นอนว่าการเล่าเรื่อง ของสัตว์ประหลาดให้คนอื่นฟัง เป็นเรื่องที่ค่อนข้างไร้ประโยชน์ ทำให้ลูกเรือดำน้ำของ ยู บี แปดห้า ทั้งหมด ถูกจับเป็นเชลย อังกฤษได้ทำการยึดครองเรือไป เนื่องจากเรือได้รับความเสียหายจนใกล้จะจมแล้ว และกองทัพเรืออังกฤษ ได้ชมเรือดำน้ำ ยู บี แปดห้า ในไม่ช้าหลังจากนั้น และไม่เคยมีหลักฐานใดๆที่จะแสดงว่า มันถูกโจมตีครั้งนี้ ไม่มีใครเชื่อสิ่งที่ลูกเรือ ยู บี แปดห้า เล่า ถึงการพบสัตว์ประหลาดว่าเป็นเรื่องจริงหรือไม่ หรือแท้จริงแล้ว พวกเขาแค่ กู่เรื่องขึ้นมา เป็นเวลาหลายทศวรรษที่ผ่านมา ความลับของเรือดำน้ำ ยู บี แปดห้า ยังคงเป็นปริศนาและไม่มีใครพบเรือดำน้ำอีกนับตั้งแต่จมลงใต้ก้นมหาสมุทรเมื่อเกือบหนึ่งร้อยปีก่อน จนกระทั่งในเดือนตุลาคม คศ สองศูนย์หนึ่งหก บริษัท Scottish Power ผู้รับหน้าที่เดินสายเคเบิลใต้ท้องทะเล ได้เผยแผ่ภาพที่เชื่อว่าเป็นภาพของเรือดำน้ำ ยู บี แปดห้า มันถูกพบเจอด้วยเครื่องโซนาร์สแกนโดยบังเอิญ แสดงให้เห็นกับ รูปแบบที่ชัดเจนของเรือดำน้ำที่มีขนาด หนึ่งร้อยแปดสิบ ฟุต ซึ่งอยู่ใต้พื้นทะเลลึก สามร้อยสี่สิบ ฟุต แต่ไม่มีข้อมูลยืนยันว่า นี่คือ ยู บี แปดห้า หรือไม่ก็เนื่องจากประเทศเยอรมันมีการพัฒนาเรือดำน้ำที่มีลักษณะคล้ายกับ ยู บี แปดห้า ขึ้นหลายลำ และบางส่วนก็จมลงในมหาสมุทรจริงๆ แต่ถ้าหากพิจารณาจากหลักฐานที่พบ ประกอบคำให้การของกัปตันเคราที่ระบุว่าเรือได้รับความเสียหายบริเวณดาดฟ้า และที่บริเวณกาบเรือขวาของเรือ ก็พบความเสียหายนั้นจากภาพสแกนโซนาร์จริงๆ หรือนี่อาจจะเป็นหลักฐานยืนยันว่าการพบสัตว์ประหลาด ลึกลับแห่งท้องทะเลไม่ใช่เรื่องที่ถูกแต่งขึ้นแต่อย่างใด